สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้อยู่กับครูเชอรี่นะคะ กับวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ คุณครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูอารยาเทียนจารุทัศน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูเชอรี่นะคะ ในสายชั้นป .3 ของเราเนี่ยคุณครูจะสอนด้วยกัน 2 วิชา ก็คือวิชาสังคมศึกษานะคะ กับวิชานี้ซึ่งก็คือวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องศักราชที่ใช้ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ศักราชที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ศักราชคืออะไรนะคะ ศักราชเนี่ยจะหมายถึงอายุเวลาซึ่งกำหนดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะ เริ่มตั้งแต่จุดใดจุดหนึ่ง เรียงลำดับกันไปเป็นปีๆนะคะ ส่วนศักราชที่ใช้ในประเทศไทยนะคะ นักเรียนก็จะพบเจอกันตามปฏิทิน ที่เราเห็นหรือว่าคุ้นชินกันในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ศักราชในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีพุทธศักราช ซึ่งเขียนตัวย่อดังนี้นะคะ ก็คือพอพานจุดสอสาราจุดค่ะ เป็นศักราชที่พุทธศาสนิกชน หรือคนที่นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยตั้งขึ้นมานะคะ การนับพุทธศักราชแบบไทยเนี่ยจะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ถัดจากปีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงปรินิพพานนะคะ เป็นพุทธศักราชที่1นะคะซึ่งในปัจจุบันเนี้ยเราจะนับวันที่ 1 มกราคมของทุกปีนะคะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพที่พระพุทธเจ้าหรือว่าศาสดาของพระพุทธศาสนาเนี่ยศาสดาของศาสนาพุทธนั่นเอง ทรงเสด็จดับขันปรินิพพานนะคะ เมื่อขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ณ สโลวโนทยานเมืองกุสินารานะคะ ซึ่งการนับศักราชแบบไทยเนี่ยก็จะนับจากถัดจากปีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงปรินิพพานนั่นเองค่ะ ศักราชที่ใช้ในประเทศไทยอีกหนึ่งศักราชนะคะ ก็คือคริสตศักราชนั่นเอง เขียนย่อได้ดังนี้ค่ะ ก็คือคอควายจุดสอสาราจุดนะคะ เป็นศักราชที่คริสตศาสนิกชน หรือคนที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยตั้งขึ้น เริ่มนับคริสตศักราชที่ 1 ตั้งแต่พระเยซูคริสต์เนี่ยประสูติซึ่ง ศักราชที่1เนี่ยก็จะตรงกับพุทธศักราชที่ 544 ของไทยนะคะ จากในรูปภาพนะคะจะเป็นพระเยซู ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์นะคะ ในรูปภาพที่ 1 ก็คือเป็นภาพพระเยซูเนี่ยประสูติส่วนภาพที่2เนี่ยเป็นภาพที่เราเห็นกันในตามโบสถ์คริสต์นะคะ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ก็คือไม้กางเขนกับพระเยซูคริสต์นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกำลังถูกตรึงไม้กางเขนอยู่นะคะ ซึ่งในบทเรียนต่อๆไปของวิชาสังคมศึกษาเนี่ยนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะเรามาสรุปการเรียนรู้ของวันนี้กันนะคะ ศักราชตามปฏิทินที่ใช้ในประเทศไทยนะคะ 1. พุทธศักราชจะเขียนย่อว่าพอพานจุดสศาลาจุด ซึ่งนักเรียนจะคุ้นชินกับคำว่าพศใช่ไหมคะ ส่วนคริสตศักราชนะคะ จะเขียนย่อว่าคอควายจุดสศาลาจุด นักเรียนก็คุ้นชินกับคำว่าคศนั่นเองคริสตศักราชเนี่ยเราจะใช้กันทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคริสตศักราชถือว่าเป็นศักราชสากลนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนที่เราเรียนกันวันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยยังไม่สามารถมาโรงเรียนได้เนาะต้องอยู่บ้านเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณครูก็อยากให้นักเรียนดูแลสุขภาพของนักเรียนให้ดีนะคะ สวมใส่แมสเป็นประจำแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดทบทวนในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือนักเรียนเริ่มเขียนตั้งแต่วันที่นะคะ ก็คือวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายน พศ นะคะ หรือว่าพุทธศักราชที่ 2564 นะคะ ข้อที่ 1 ครูถามว่าศักราชตามปฏิทินที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยในปัจจุบันมีศักราชใดบ้างนะคะ มีเท่าไหร่นะง่ายมากเลยอันนี้ครูหวังว่านักเรียนจะตอบได้นะคะ นักเรียนก็เขียนลงสมุดเลยนะ แล้วก็เขียนตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้กั้นข้อให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ครูถามว่า พุทธศักราชเริ่มนับตั้งแต่เมื่อใด เริ่มนับตั้งแต่เมื่อใดนะคะ เริ่มนับตั้งแต่ปีที่พระพุทธเจ้าทำไมนะ โอ้ยง่ายมากเลย นักเรียนคะ ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยไม่สามารถย้อนคลิปวิดีโอกลับไปดูได้เนี่ย นักเรียนก็สามารถเปิดหนังสือประกอบกันได้นะคะ ค่ะสำหรับหนังสือที่เราใช้ในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะใช้เล่มนี้ค่ะ ก็คือหนังสือวิชาสังคมศึกษานั่นเอง วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยจะเริ่มที่หน้า 125 นะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ หน้านี้นะคะ จะเป็นเรื่องของศักราชในประเทศไทยนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือควบคู่ไปกับการดูคลิปวิดีโอแล้วก็ทำงานได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันในข้อที่ 3 นะคะ ครูถามว่าศักราชเนี่ยเริ่มนับเมื่อใด ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เริ่มนับที่เมื่อใดนะ นักเรียนอย่ามัวแต่ตลกหน้าครูนะคะทำงานด้วยนะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ศักราชใดถือเป็นศักราชสากล ศักราชสากลเนี่ยคือศักราชที่นิยมใช้กันทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นศักราชใดนะ นักเรียนเขียนตอบนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อที่ 5 นั่นเอง ข้อที่ 5 นะคะ คุณครูให้นักเรียนเขียนตัวย่อของศักราชดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือคริสตศักราชเขียนตัวย่อว่ายังไงนะ พุทธศักราชเขียนตัวย่อว่ายังไงนะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ นักเรียน วันนี้เรามีงานทั้งหมดแค่ 5 ข้อนะคะ นักเรียนทำงานส่งคุณครูด้วยนะ ค่ะ จบบทเรียนสำหรับวันนี้แล้วนะคะ เป็นวิชาที่ง่ายมากๆนะคะ หวังว่านักเรียนจะสนุกกับการเรียน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ นักเรียนตั้งใจเรียนทำงานส่ง แล้วก็อยู่บ้านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ